คาดหวังความสดใสมานานแล้วนะ แล้วมาอยู่คู่กันได้ไง เขาชงกันอยู่อ่ะแหมทั้งค่ายเลยนะ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับฟุกในช่องSiiWARUแบบนี้วันนี้พยายามทำใจร่มๆอยู่เพราะว่ามีความตื่นเต้นเบาๆ กับ comeback ของ ENHYPEN นะครับทุกคนกับเพลงใหม่ล่าสุดแล้วก็เป็นอัลบั้มเต็มด้วยนะครับกับเพลง Tamed-Dashed เดี๋ยวรีบไปดูดีกว่าเพราะว่ารีบมาเปิดเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันรอบ premiere โอเคไหมรีบไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคนไปจ้ะ มาแล้ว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  มันเหมือนเป็น feel แบบ วันนี้ที่เราคอยเข้าใจไหม ขอดังอีกลูก แล้วมาอยู่คู่กันได้ไง คาดหวังกับความสดใสอยู่เข้าใจปะ อันนี้ love ท่าเต้นตั้งแต่เห็น teaser เลยโอ้เจ๊กหล่อมากเลยอ่ะ มาแล้วใช่ไหม I love มาก เออชอบอ่ะ คาดหวังความสดใสมานานแล้วนะ ก็ยังมีพลังนะ โอ้ยขนลุกเลย เอา เออก็ยังมีอยู่ยังแบบ ก็ยังเชื่อมมาต่อกับ story เดิมๆ เออตอนแรกคิดว่าตอนแรกคิดว่าโดนแกงใช่ไหมแบบตัดภาพมาเป็นความสดใสอะไรเงี้ย เฮ้ย โอ้โหหล่อมาก แต่ท่อนฮุกดีมาก อ๋อเออมันแบบมีความแบบ เป็นเขาเรียกว่าอะไรกางเกงกระโปรงอะ เจเมื่อกี้คือหล่อมาก เออ โอ้ยอันนี้เท่มากเลยอะท่อนเนี้ย โอ๊ย แปลว่าตอนแรกโดนแสงไม่ได้แล้วก็มาโดนแสงได้อย่างงี้ปะ ก็ยังมี story มาจ้า ชอบท่อนนี้มาก I love มาก เออน่ารักเนาะ <laughs> เนี่ยชอบท่านี้มากเลยชอบท่าแบบคออะไรอย่างเงี้ย เออ น่ารักว่ะ เลขเกี่ยวอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเมื่อกี้มองไม่ทัน น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ เออว่าแบบฉันโดนแดดได้แล้วนะอะไรอย่างงี้ป่ะ feel นั้น โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเป็นสิ่งอะไรที่แบบ ตกใจตอนแรกเราคิดว่าแบบเขาจะทิ้งทิ้งเก่าๆมาใช่ไหมทิ้งแบบจักรวาล Border อะไรอย่างงี้ไปตั้งแต่แบบปล่อย teaser มาอะไรเงี้ยเหมือนแบบโดนแกงเบาๆกันเหมือนกันเพราะตอนแรกเราก็คิดว่าเออมันก็คงมีความเชื่อมต่ออะไรมางี้ตั้งแต่เขาปล่อยรูปโปรโมทมาหายไปหลายเซตเลยนะรูปโปรโมทอะคือไปอยู่ที่ไหนหรอยังไงหรอต้องดูอีกแต่คือความหล่ออะไรเงี้ยตั้งแต่ดู teaser ใช่ไหม teaser ก็คือแบบดีมากหล่อมากแล้วเพลงก็ดีท่าเต้นก็ดีท่าเต้นที่ตั้งตั้งแต่อยู่ใน teaser ก็คือดีแล้วท่อนฮุกใช่ไหมที่เป็นท่อนฮุกอะนะคือดีมากนี่แบบ love มากแล้วก็มันเป็นความคาดหวังที่แบบตั้งแต่เห็นไอ้นี่หรือเปล่า outro ของ Carnival ใช่ไหมที่แบบว่าเอ้ยมีทะเลด้วยมีอะไรอย่างงี้แล้วก็คาดหวังว่าแบบมันต้องสดใสแล้วหรือเปล่าแล้วก็เหมือนพอรูปโปรโมทปล่อยออกมาเอาแอบไม่ใช่ชื่อบัมปล่อยออกมาเอามีความแบบเอ้ยน่ากลัวอีกแล้วอะไรแบบนี้แต่ว่าต้องดูเพลงต่อๆไปอะไรยังไงแบบนี้แต่คืออันเนี้ยก็คือพอใจกับความสดใสแบบนี้แล้วแนวเพลงคือแบบดีมากเดี๋ยวต้องรีบไปแบบไล่ฟังเพลงในบัมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ต้องไปดู comeback show ด้วยอะไรยังไงแบบนั้นแต่ว่า comeback show รอก่อนอาจจะแบบว่ารอให้เขาปล่อยคลิปที่เป็นแบบเป็นแค่เป็นเพลงออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวมานั่งดูด้วยกันดีกว่าโอเคไหมทุกคนวันนี้ขอไปดูอีกรอบได้ไหมอ่ะเรารอนักวิเคราะห์อีกมากมายนะคือมันมีความแบบตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็น story ไงอันนี้ก็ยังมีความแบบเออมีความโดนแดดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันขนลุกอยู่นะขอไปดูอีกรอบแล้วกันนะครับทุกคนดูอีกรอบได้ละไปจ้ะ เนี่ยใช่ไหมมันก็มีความแบบ คือทุกคนก็จะกลัวเพราะว่าแบบเหมือนน้องปู story ของ Border มาว่าน้องเป็นแวมไพร์อะไรเงี้ยแล้วมันก็มีฉากที่แบบโดนแสงไม่ได้อะไรแบบนี้อยู่ แล้วคือเขาทำดีที่แบบว่าเปิดมาเป็นการเล่าเรื่องแล้วก็เหมือนไปสรุปตอนสุดท้ายอีกทีนึงว่าแบบก็ก็โดนแดดได้ไม่ได้เป็นไร เออเป็นไรเราไม่ได้เป็นไรเรา เออแต่ว่าเพลงนี้มีความวัยรุ่นจากที่น้องสัมภาษณ์ใช่ไหมนู่นนี่มันเป็นแบบ น่ารักปะ เป็นหนุ่มวัยรุ่นน่ะ <laughs> แล้วจับเขามาคู่กันได้ไง เดี๋ยวน้องไม่หล่อเอาแบบเอ้ยนี่น่ารักปะน่ารักไหมล่ะเอ้ย ขนาดในเพลงอะเนี่ยนี่ Official Mv เนี่ยเขาชงกันแบบเขาชงกันอยู่อะแหมทั้งค่ายเลยนะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ หล่ออะ feel ดีมาก feel แบบหนุ่ม high school เนาะ แต่ก็ยังแบบแทรก story แทรกเรื่องอะไรเงี้ย แล้วเลือกสีสวยไหม สี เอ็ม วี สวยเนาะ เฮ้ยเนี่ยแพรเจคแบบเวลากัดปากอย่างเงี้ย ชอบมาก ฟุกชอบท่อน มันเก็บ beat ได้ดีมากตึก ขออีกรอบขออีกตึกหนึ่ง แล้วคือแบบมันดูแบบเต้นเก่งมากอะคือมันแบบ เพลงน่ารักนะ มันติดหูจริงๆตั้งแต่ teaser เลยอะ เนี่ยแล้วคือเขาไล่มาดีมากที่แบบ ประมาณเท่าไหร่นาทีกว่าทำให้เรารู้ว่าก็คือแบบยังมีพลังอยู่อะ ตอนแรกคิดว่าแบบเป็นโรงเรียนธรรมดาหรอไม่ใช่ ก็ไม่ใช่นะ เนี่ยเนี่ยอะไรเงี้ยทำนองนั้นอะไรเงี้ย transition เขาก็ดีนะเออไม่ย้อนละ กลัวกลัว เนี่ยเออก็แบบแทรกมาบ้าง หัวใจวาวุ่นนะเนาะ หล่อมากเลยอ่ะซองฮุนอ่ะ โอ้ย โอ้ยชอบมากชอบแบบท่อนนี้มากอ่ะ costume คือแบบว่ารู้สึกว่าเขาโอ้ อันนี้คือเกินไปมากเกินไปไหม มันเกินไปไหมอันนี้อ่ะอันนี้คือแบบ คือแบบ หล่อมากเลยอ่ะ เออแต่คือจะบอกว่า costume อ่ะคือเหมือนตั้งแต่ตั้งแต่รูปโปรโมทและรูปรูปคอนเซปต์อะไรเงี้ยคือเขามีความยูนิเซ็กมากๆจนมาแบบตกใจกับตอนที่สัมภาษณ์ใช่ไหมงานสัมภาษณ์ก็คือเป็นเหมือนมีความเป็นกระโปรงอีกใน เอ็ม วี ก็ยังมีความแบบเป็นกางเกงที่เป็นเหมือนกระโปรงอ่ะเออเป็นกางเกงทบแบบเนี้ย มีความแบบก้าวล้ำก้าวนำ iconic มาก แต่คือชอบความสดใสอยู่แล้วเข้าใจไหม สดใสไหม โอ้ยเท่เนาะ หล่อมากเลยอ่ะ โอ้ยเอออันนี้คือดีมากเลยอ่ะ ท่อนนี้กี่ท่อนนี้กี่กับแจ็คอันนี้ก็คือดีมากเลยอ่ะ มัน มันเป็นเบรกที่แบบพอดีอ่ะ นอกจากท่อนฮุกฉันชอบท่อนนี้แหละฉันชอบท่อนนี้แหละ มันพอดีเนาะ มันกลมกล่อมอ่ะ เท่ว่ะ เออก็แบบฉันก็โดนแดดได้แล้วอะไรนั้น มีความพัฒนามีความเปลี่ยนโลกหรือว่ามาเกิดใหม่หรืออะไรยังไงนะนี่ หรือแบบ ก็ฉันพัฒนาขึ้นฉันโตขึ้น มีภูมิต้านทานนู่นนี่ อันเนี้ยน่ารักท่าเนี้ยน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วพอใส่อยู่กับชุดนี้น่ารักอ่ะ เออชอบท่านี้มากเลย อืม เอาลืมดูตัวเลขแล้ว ฟุกว่าคือลูกรักบี้อะไรเงี้ยก็มีความแบบไอ้นี่ได้นะก็แบบเหมือนเล่า story ไปด้วยอ่ะ เออเดี๋ยวจะค่อยไปดูแล้วกัน อันนี้มาดูแบบ react รอบแรกรอบสองอะไรอย่างงี้กันก่อนเออฟุกว่ามันแบบมันมี detail กับลูกลูกรักบี้ลูกเนี้ย มันช่วยเล่าเรื่องอยู่ เออแบบเนียนๆเพิ่งรู้สึกตัวเหมือนกันว่าเออเออมันน่าจะแบบช่วยเล่าเรื่องอยู่ของลูกรักบี้ลูกนี้เพราะมันเหมือนจะมีแบบมีไม่กี่ลูกมีสองสีอะไรเงี้ยประมาณนั้นทุกคนในเรื่องของวิเคราะห์เดี๋ยวค่อยไปดูกันละกันแต่ว่าเพลงเนี่ยดีมากคืออย่างที่บอกไปคือพูดตลอดว่าคือเราแบบคาดหวังความสดใสเรารู้สึกว่าตั้งแต่ฟุกมาติ่ง ENHYPEN ใช่ไหมแล้วพอแบบไปเรื่อยรู้จักแบบเพลงแบบ ten months not for sale อะไรแบบนั้นคืออันนั้นอะยังดูแบบน่ารักแบบน่ารักคือแบบเด็กกว่านี้อันนี้คือแบบดูโตขึ้นดูเป็นแบบเพราะว่าคอนเซ็ปต์เขาเหมือนเป็นวัยรุ่นใช่ไหมที่น้องสัมภาษณ์แบบว่าแบบเป็นวัยรุ่นมีความแบบอย่างงู้นอย่างนี้มีความอย่างงู้นอย่างนี้คืออะไรมีชื่อเสียงมาเดบิวต์มาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมีความได้อย่างเสียอย่างมีความเสียอิสระไปนู่นนี่นั่นแต่ว่าก็ได้ชื่อเสียงมาได้แฟนคลับได้ความรักที่แบบเพิ่มมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยฟุกคิดว่าเขาคงแบบตีภาพรวมคอนเซปต์มาแบบรวมไว้หมดแล้วตั้งแต่แบบเออชื่อบั้มชื่ออะไรอย่างนี้เลยก็คือแบบตีรวมมาให้มันเป็นเรื่องเดียวกันให้ได้แล้วก็สื่อแยกกันไปเรื่อยๆให้มันรวมกันไว้หมดแล้วคือมันแบบเรารู้สึกว่ามันเป็นความกลมกล่อมมากนะครับทุกคนตั้งแต่ชื่อบั้มคอนเซปต์ธีมพอมาให้สัมภาษณ์อีกว่าแบบเพลงนี้เกี่ยวกับเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างและเพลงในบั้มก็คือแบบมีความเหมือนแบบเกี่ยวโยงกันหมดอะไรแบบนี้นะครับทุกคนมันกลมกล่อมมันเป็นจักรวาลจักรวาลหนึ่งที่แบบเราสามารถเสพทุกอย่างได้แล้วมันจะยิ่งอินเมื่อมันมี story อะไรแบบนี้เข้ามาความเชื่อมโยงอะไรแบบนี้เข้ามานะครับทุกคนอย่าลืมไปติดตามผลงานไปดูเพลงน้องๆแล้วก็อย่าลืมไปฟังเพลงอื่นด้วยอย่าลืมไป stream เพลงอื่นอีกมากมายทั้งในบั้มต่างๆนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมไปดู Official ของน้องๆด้วย Official Mv นะจะแปะลิงก์ให้ด้วยโอเคไหมครับทุกคนโอเคทุกคนโอเควันนี้มากันแค่นี้ไว้แบบเดี๋ยวไปแวะไปเมาท์มอยกันดีกว่าหาที่เมาท์มอยดีกว่าเพราะว่าแต่โฟคิดว่า story อ่ะเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่ไปละ ฟูคิดว่า story มันยังแบบมันยังอยู่อ่ะมันยังมาต่อจากจักรวาล Border อ่ะมันก็เข้ามาต่อแล้วก็คือรูปคอนเซปต์อ่ะยังไม่รู้ว่ามันจะไปอยู่ที่ไหนมันจะเป็นอะไรหรือเปล่ามี story อะไรเพิ่มเข้ามาแทรกเข้ามาหรือเปล่าตั้งแต่แบบชื่อบั้มสามชื่อแล้วใช่ไหมมันก็ดูเป็นแบบตำนานกรีกเหมือนเออชื่อเพลงที่เป็นโลโก้ชื่อเพลงเขาอ่ะ Tamed-Dashed อ่ะฟูว่าพอมันกลับด้านอ่ะมันก็ยังดูมีความเป็นจักรวาล Border อยู่ถูกป่ะมันก็ยังมีแบบมีความเป็นเส้นขั้นกลางอยู่แล้วคือแบบชื่อเพลงมันก็ยังดูแบบ Tamed-Dashed มันก็ยังดูแบบเป็นอะไรที่ตรงข้ามกันอยู่แล้วก็พอแบบมันกลับมาใช่ป่ะตัว T อ่ะคือฟูรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนแบบเสากรีกโรมันเออมันมีความเป็นแบบเสากรีกแล้วคือเราคิดว่าที่เขาตั้งชื่ออัลบั้มไปแบบนี้แนวทางแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็มีความเชื่อมโยงกันคือมันดูแบบกลมกล่อมไปหมดแต่ว่าจริงๆอันนี้มันคือเป็นความคิดเห็นของฟุกนะครับทุกคนไม่ได้มีถูกไม่ได้มีผิดนะเพราะฟุกคิดว่าคือคนทำงาน creative producer ต่างๆของค่ายเขาเนี่ยมีคุณภาพมากเป็นเหมือนแบบใช้งาน art ได้แบบเยอะมากแล้วใช้ความเป็น art ที่มันแบบเยอะจริงๆอ่ะเหมือน รูปวาดที่มัน art มากๆอ่ะคือมันไม่สามารถบอกได้ว่าจริงๆแล้วอะไรถูกอะไรผิดอ่ะเข้าใจไหมมันเป็นงาน art ที่แบบทุกคนจะต้องไปสานต่อเองคิดต่อเองแล้วแต่คนคิดว่ามันจะเป็นยังไงแล้วแต่ feel เราด้วยตอนนั้นตอนนี้ที่แบบถ้าสมมติอดีตตอนนั้นเราเคยดูแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าเป็นแบบนั้นอันนั้นก็ไม่ผิดแต่ถ้ามาดูปัจจุบันเป็นอีกอารมณ์นึงอีก feel นึงเราโตมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยพอมาดูงาน art งานเดิมเหมือนดูเพลงเดิมอะไรเงี้ยมันอาจจะคิดอีกแบบนึงก็ได้นะครับทุกคนอันนี้ก็คือเป็นงาน art อย่างหนึ่งซึ่งเรารู้สึกว่าทุกอย่างมัน art มากสีบั้มก็สวยนะบางคนบอกว่าสีไม่สวยเลยแต่ว่าฟุกอะชอบส่วนตัวตั้งแต่เห็นสีบั้มเลยนะครับทุกคนแล้วก็สั่งไปแล้วไว้เดี๋ยวเรามาแกะกันหรือว่ามีคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับ ENHYPEN ให้ไปดูอะไรแบบนี้ก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับทุกคนวันนี้มากรีดกันแค่นี้เดี๋ยวรีบไปฟังต่อดีกว่าแล้วก็ไปดูต่อไปวิเคราะห์ต่อกันดีกว่านะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรกด subscribe กันไว้ด้วยกดกระดิ่งกันไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันวันนี้ไปจริงๆแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย
뜨거운 심장 나를 데려가 목마른 갈증 I can't stop me like summer.